ครับ นี่ครับ มี พาพี่น้องมาเบิ่ง ซากุระนะครับ อยู่สวนอูเอโนะนะครับ นี่ครับบรรยากาศนะครับให้ไทยเบิ่งบรรยากาศกันนะครับ บรรยากาศนะครับ ทั้งดอกซากุระทั้งคนนะครับเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ สวนใหญ่นะครับ ผมเป็นสวนที่กว้างมากนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวได้ ค่อยเข้าไปติดตามข้างในกันนะครับ ผมว่าเป็นยังไงครับ ครับพี่น้องครับกราบสวัสดีงามๆนะครับ ผมมาพบพ้อกับกันอีกแล้วนะครับ ผมกับเคยหลามเมืองเจแปนนะครับ ผม ครับพาพี่น้องมาเที่ยวเล่น เมืองซากุระนะครับ ผมนี่ครับ ข้างหลังนี่ครับเดี๋ยวจังไหนค่อยเข้าไปติดตามกันนะครับ ผมมากับ หมู่หลายคนอยู่นะครับ ผมเดี๋ยวไหนไปติดตามกันนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ผมอยู่ในสวนอูเอโนะนะครับ ผมนี่ คนก็หลายนะครับ ความสวยงามนี่ครับ อยู่ประมาณนี้นะครับ ชมพี่น้องครับ ชมบรรยากาศไปด้วยกันกันแล้วกันนะครับ ผม ยังบ่พอ ดาราหนากล้องนะครับ เดี๋ยวตามหานะครับ ผมตอนนี้ ครับพี่น้องครับมาพอกันอีกแล้วนะครับ ผมก็เคยหลาเมืองเจแปนบ่าวโจคนกันยันนะครับ ผม คนผู้หายได้ใจดีเขานะครับมื้อนี้มาพอกันอยู่นี่ครับ สวนอูเอโนะนะครับ ผมเดี๋ยวเรา ไปติดตามกันนะครับ ว่านี่เป็นซากุระนะครับเป็นซากุระ อยู่ใต้ร่มซากุระเลยนะครับ ผมเดี๋ยวยังไงไปติดตามกันนะครับ ผมพี่น้อง ว่าสีสวยงามขนาดไหนนะครับ ครับยังไงไปติดตามครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาชมนะครับ ผม นี่ครับความสวยงามนะครับ ผม ผู้สาวนะครับ ครับพี่น้อง ครับ ครับเป็นการออกมา เที่ยวนอกบ้านของคนญี่ปุ่นนะครับ เวลาดอกซากุระบานนะครับเขาก็จะ ออกมาชมกันมาเที่ยวมาเดินเล่นกันนะครับ เยอะแยะไปหมดเลยนะครับนี่ครับเต็มเลยนะครับ ผมไม่ได้กลัวโควิดเลยนะครับ สาวๆเพียบเลยนะครับวันนี้
あれはなんだ、スーパーボール。
ครับความสวยงามนะครับผม นี่ครับสวยงามนะครับผม ข้างบนก็สวยข้างล่างก็สวยนะครับผู้สาวก็งามนะครับผม เบิ่งน้ำกันนะครับ นี่ครับดอกซากุระนะครับขาวเต็มเลยนะครับ เป็นสวนที่อยู่กลางเมืองนะครับผม นี่ครับสวนอูเอโนะนะครับที่วันนั้นมีดอกบัวเยอะๆนะครับตอนนี้ดอกบัวไม่มีแล้วนะครับผม ตายไปกับ ความหนาวเมื่อตะกี้นะครับ เดี๋ยวสักพักก็จะเริ่มเกิดขึ้นมาใหม่นะครับเข้าหน้าฤดูหน้าร้อนนะครับผม นี่ครับความสวยงามนะครับผม อยู่ริมสระนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเดินรอบๆไปที่นู่นนะครับ ให้พี่น้องดูมุมไกลก่อนนะครับผม บริเวณนี้นะครับสวยงามนะครับผม เป็นดอกซากุระนะครับ